สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็เพื่อนชาว YouTube คลิปนี้พามางัดตอครับ ยังไม่เสร็จ 2ไร่ครับ วันนี้วันที่2ครับ ของการทำงาน เมื่อวานมาก็ไม่ได้ทำครับ ไปยก6ล้อก่อน ถ้าไม่ได้ไปเอา6ล้อขึ้นนะ ก็จะเหลือน้อยลงเยอะอยู่ครับ ว่าไปอยู่นู่นก็ เกือบค่ำ ย้ายรถกลับมาไว้นี่ก็เหมือนย้ายกลับมาจอดครับ ต้องเสร็จภายในวันนี้แหละครับ จะสุดแล้ว นี่ หลักขาวๆนี่ครับ จะถึงแล้วนี่ แล้วก็ตีกลับขึ้นไปด้านหลัง ต้องรอให้เจ้าของเอามาดูก่อนครับ แต่เขาบอกว่าถึงนี่แหละ เสาปูนนี่แหละครับ พรุ่งนี้จะเดินทางไปจังหวัดเลยแล้วครับ ว่าจะเอาให้มันเสร็จ เดี๋ยวมันไม่มีคนมาทำให้ครับ จ้างยากนะคนขับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนครับ เขาก็มีที่ประจำของใครของมันแล้ว <coughs> ใครที่เขาขับเป็น ก็ต้องหางานทำแล้วเนาะ หน้านี้หน้าแมคโคร หน้าคนขับจะได้ตังค์นะครับ หน้าแล้งเนี่ย ก็ต้องหาที่อยู่ประจำ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทำเลย2วันไปเป็น3อย่างนี้นี่เถ้าแก่จะ เหลือน้อยครับเถ้าแก่จะไม่เหลือ เดี๋ยว เถ้าแก่อยู่ไม่ได้เราก็ตกงาน แต่ว่าพูดถึง ถ้าเขาไม่เหลืองานนี้เขาก็อาศัยงานหน้าไปเรื่อยแต่ว่าเราก็ ทำให้มันเหลือ เยอะที่สุดแล้วครับ พยายามทำให้มันได้มากที่สุด ช่วยกันครับ ถ้าทำได้ก็ต้องทำครับแต่ว่าถ้ามันจำเป็นต้อง อันนี้ก็ค่อยว่ากัน ถ้ามันทำไม่ได้จริงๆนะ ทำแล้วมันเกินไปจริงๆมันช้าจริงๆอุปสรรคมันเยอะจริงก็ค่อยว่ากัน แต่นี่เราทำได้เราต้องเร่งมือ ไร่ละ 5,000 นะครับไร่ละ 5,000 ทำ2วัน งาน2ไร่ หน้างานมีอยู่2ไร่ครับ ให้มันถูกไร่ละ วันละไร่ สำหรับรถเล็ก ทำออกมากกว่านี้ ไม่ได้แล้วครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ครับถ้า ทำได้วันละไร่ก็รถเล็กทำงานวันละ 5,000 อยู่แล้วครับ น้ำมัน1,000ไม่หมดนะครับ งานแบบนี้มันไม่เหมือนตักดินใส่รถดำไม่เหมือนขุดสระนะ มันหนักครับตอนนี้เราเคลียร์ บ้างอะไรบ้าง มันก็มีงัดบ้างครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้หนักมากเหมือนขุดสระเหมือนตักดินใส่รถดำหรอก เราทำ2วัน ค่าใช้จ่ายก็ตกวันละ 2,000 ตีไปเลยครับ 2,000 ค่า ขับแล้วก็ค่าน้ำมันค่ากับข้าว ค่าวิ่งมาดูงานค่าเทรลเลอร์ ถ้าทำ2วันเถ้าแก่จะเหลืออยู่วันละ 3,000 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีวันที่3ขึ้นมาปุ๊บ เถ้าแก่จะเหลือแค่วันละ 1,300 เองนะครับทีนี้ หักออกไปอีก 2,000 จะเหลือวันละ 3,000 2วันก็ 6,000 6,000 ถ้าเกิดว่ามีวันที่3หักออกไปอีก 2,000 ค่าใช้จ่ายค่าคนขับค่าน้ำมัน หักไปอีก 2,000 ก็จะเหลือ 4,000 ครับ 4,000 เฉลี่ยใส่3วันทีนี้ ก็วันละ 1,300 ครับ 1,333 บาท 33 สตางค์ มันลดลงมาเยอะเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราทำช้า แต่ก็มันก็บางทีก็ มันก็ไม่ช้าทุกงานหรอกครับแต่ว่าถ้า เรารับจ้างนี่เราก็คำนวณแล้วก็ทำให้มันเต็มที่ด้วยครับ ถ้าทำเต็มที่แล้วมันไม่ได้ก็ค่อยว่ากัน ไม่อู้ไม่หลบ ก็ได้ครับผมทำงานผมคำนวณนะครับว่าเถ้าแก่จะเหลือไม่เหลือ ถ้าเขาไม่เหลือ เราก็ไม่ได้ ถ้าเขาเหลือเยอะ มันก็เงินพิเศษมันตามมาครับ ถ้าเถ้าแก่เหลือ มันไม่ได้เฉพาะค่าแรงหรอกมันก็จะมีเงินมันมี พิเศษตามมาอยู่เรื่อยแหละครับ เกิดว่าเราทำได้ เร็วกว่าเป้าที่เขาตั้งไว้ครับเถ้าแก่เขาจะตั้งเป้าไว้อยู่แล้วแหละเขาให้เราทำงานในแต่ละงานแต่ละงานเนี่ย เขามาเหมางานเขาประสบการณ์เยอะเขา ตั้งเป้าไว้เลยว่างานนี้ทำกี่ชั่วโมงกี่วัน เขาเหมาราคานี้นี่ ถ้าเราทำช้า งานที่เรารับไว้จะไปทำข้างหน้านี่ก็มี อาจจะ โดนตัดไปทำก็ได้ครับ มันมีแล้วครับ เราออกมาจากเทศบาลไม่ทัน นัดเขา โดนตัดไปทำงาน10,000 กว่าบาทนี่แหละทำก็2 วันนี่แหละถ้าทำ วันที่2ไม่หมดวันนะ ตีจอมปลวกล้มต้นไม้ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไปโทษเขาไม่ได้เพราะว่า เราผิดนัด เรานัดเขาปีใหม่ พอปีใหม่แล้วไม่มา นัดเขาใส่วันที่8รถเราออกวันที่10ครับ ออกวันที่10แล้วเราไปขุดสระก่อน เพราะว่ามันอยู่ใกล้ที่ขุดสระครับเทศบาล อันนี้ย้ายออกมาจากขุดสระ จะมาลงตัวนี้โทรมา เขากำลังทำอยู่พอดีเลย ถ้าไม่โทรนี่ก็ย้ายรถเข้าเลยแหละ ไปจอดคู่กันเลย <laughs> คือเขารอไม่ได้ครับ เราไปจะไปโทษรถอื่นก็ไม่ได้เราจะไปโทษเจ้าของที่ก็ไม่ได้ลูกค้า ว่าเราช้าเองครับ เราอยู่หน้างานเช่าเนาะ เขาก็เช่าเราไปเรื่อยๆนะ ก็ ไม่รู้จะว่ายังไงครับ ไม่เป็นไรครับแบ่งๆกันทำไป น้องก็ไม่ใช่รถคนอื่นด้วยรถ มีแต่รถพวกกันครับ สุดแล้วครับเดี๋ยวกลับลำขึ้นไปนะถึงต้นยางก็เสร็จแล้ว น่าจะได้เกินครึ่งแล้วครับวันนี้หรือว่ายังไงมีอุปสรรคอะไรอีกไหม เที่ยง เราทำขึ้นไปสักหน่อยก็ กินข้าวครับกินข้าวเสร็จค่อยว่ากันใหม่ สำหรับใครที่จะเล่นใหม่ ที่ยังไม่มีงานเยอะเล่นรถเล็กไปก่อนนะครับ ผมแนะนำให้เล่นรถเล็กไปก่อน ความเสี่ยงมันจะน้อย รถเล็กนี่ก็ใช่ว่าจะไม่ได้ตังค์นะได้ตังค์เหมือนกัน วันไหนคุกๆก็วันเป็นหมื่นเหมือนกันแหละครับ อยู่กับ การอ่านงานของเราการเหมางานของเรา ถ้ามันสะดวกหน่อยตักดินก็ได้เป็นร้อยเหมือนกันครับได้เป็นหมื่นเหมือนกันนะตักเที่ยวละร้อย มันไม่ได้ใช้เทรลเลอร์ด้วยครับ ซื้อรถดัมเราก็ได้วิ่งงานด้วย ทำสาลีลาก จบเลยครับ ขับไปคนเดียวก็ได้เอารถลงถอดสาลีออก ขับแมคโครตักดินใส่รถดำต่อ ไม่ต้องไปวุ่นวายกับซื้อรถ10 ล้ออีกคันนึงนะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อรถใหญ่มาเลยงานเรายังไม่มีเยอะ แล้วเราจ้างลูกน้องงานเราไม่มีประจำ ลูกน้องมันก็ไม่อยากอยู่ด้วยนะครับเพราะว่า เขาหาเงินเนาะ แต่ว่าถ้าหางานเก่งก็ เอาตาม ที่คิดว่าจะทำไหวนะครับ ที่ตัวเองคิดว่าจะทำได้ แต่ว่าถ้ายังลังเลอยู่ เห็นญาติมาบอกจะขุดสระ คนนี้ลูกหนึ่งคนนี้2ลูกมีงานอยู่ราคา รวมๆกันแล้ว 4-5 หมื่นอย่างนี้นี่ ไปซื้อรถมาเราก็ต้องคำนวณด้วยนะครับว่า หมดงาน 4-5 หมื่นแล้วเราจะไปทำอะไรต่อ เรามีงานไหม เรา หางานเก่งพอไหม นี่ก็มันก็ต้องปัจจัยหลายๆอย่างครับ แนะนำอย่าซื้อตามความชอบ แล้วก็ อย่าท้อตามคำพูดคนอื่นครับ เขาบอกว่ามันอย่างงู้นอย่างนี้ มันไม่ได้เขาไม่ซื้อหรอกครับ แต่ว่าถ้าเราไม่มีงานจริงๆเราอยากซื้อถ้ามีตังก็ซื้อเลยครับ แต่ว่าถ้าจะดาวมาจ่ายงวดจ่ายอะไรนั่นอย่าไปซื้อตามใจตัวเองนะ เสียหายเลยนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีงานถ้าเกิดว่า มีงาน ก็ถือว่าดีไปครับ เล็กก็เล็กพริกขี้หนูนะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย มันก็ทำได้ ไม่แพ้รถใหญ่เท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่ามันจะช้ากว่า ถ้าเป็นรถใหญ่นี่จ้วงเอาจ้วงเอางัดงัดงัดไปเลย แล้วก็มันก็จะแพ้เขาเรื่องความยาว เล็กมันก็จะสั้นเนาะเล็กสั้น ใหญ่ยาว ขุดสาขุดอะไรมันก็ มันช้าครับถ้าจะยิ่งจะเอาลึกยิ่งช้านะรถเล็ก ถ้าจะเอา3 เมตรอย่างนี้ มันไม่ถึงครับ ได้2 เมตร 70 2 เมตร 80นี่ก็สุดเอื้อมแล้วครับ ถ้าจะเอา3 เมตรต้องตัดลงไปก่อนชั้นหนึ่ง สักเมตรหนึ่งก็ได้ครับ ที่เหลือก็ค่อยลวงเอารอบที่2มันช้านะครับแต่ว่ารถใหญ่เขาไปรอบเดียวเขาจบ ก็ สำหรับใครจะเล่นก็ คิดดูครับ คิดใส่ตัวเองว่าตัวเองเหมาะกับรถขนาดไหน มีตังมีงาน มีประสบการณ์ในการหางานจัดเลยครับ ได้ก็ เลี้ยงตัวมันได้แหละถ้ามีงานนะ สำคัญแต่มันไม่มีงานแหละครับ ซื้อรถมาแล้วไม่มีงานเดี๋ยวจบข่าว อ่ะคลิปนี้ผมก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ